เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมนาย Rivth ยี่สิบแปด นะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงอ่านักข่าวชื่อดังคนหนึ่งนะฮะซึ่งผมไม่รู้จักชื่อเขานะครับแต่ว่าผมเจอคลิปเขาในอ่า Facebook นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะนำมาเผยแพร่ได้หรือเปล่าหรือว่าจะติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะครับผมซึ่ง อ่าท่านผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับคุณพี่คนนี้เนี่ยเขาพูดถึงเกมที่มีชื่อว่าอ่า จี ที เอ นะครับซึ่ง <laughs> กูดูคลิปทำไมกูฮาวะนะครับซึ่งมันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างมากนะผมซึ่งสำหรับชาวเกมเมอร์อย่างพวกเราเนี่ยนะครับซึ่งมาพูดอย่างนี้มันก็ดูแบบ กูคันหูเลยนะกูเคืองหูมากนะผมพูดอย่างนี้ก็ขึ้นเลยนะครับผมก็นะ ก็โอเคเราดูคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรา เอช ดี ยังโอเค เอชดี
ไปดูเลยนะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านกำลังติดเกมอยู่
นี่คนนี้ครับ
ไปดูเลยว่าเกมที่หลานเล่นหรือว่าลูกเล่นอยู่ ใช่ จี ที เอ หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ย เอาไปเผาทิ้ง
อ้าวเผาหาพ่อมึงครับแผ่นหนึ่งก็พันกว่าบาทไอ้สัตว์โอ้โหรู้ครับว่ามันเป็นเกมที่รุนแรงนะแต่ว่าการที่แบบว่าเด็กมันหยิบมาเล่นอย่างเงี้ยใช่ว่ามันจะ เออพอกูเล่นเกม จี ที เอ แล้วนะกูต้องไปยิงคนนู้นคนนี้จริงๆยิงทุกคนเป็นทุกคนมันอยู่ที่เด็กครับผมมันจะเหี้ยหรือจะเลวอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับเด็กตัวเด็กนะครับแล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวกับเกมหรืออะไรเลยนะครับผมเห็นนะหลายๆคดีที่แบบมันปล้นมันอยู่อย่างนี้มันจะอ้างเกมครับ นะเกมแบบใช้เกมใช้ความรุนแรง อะยังไงอะผมจำมาจากเกมมันไม่ใช่ครับคือมันอ้างไปทั่วทำให้แบบคนที่เราชอบเล่นเกมแนวนี้หรืออะไรอย่างนี้มันทำให้ดูแบบดูแย่ไปเลยครับซึ่ง มันไม่ใช่นะมันขึ้นอยู่กับตัวเด็กคนนั้นหรือว่าคนคนนั้นนะที่เล่นเกมนี้ไปนะครับ อ่ะดูต่อดูต่อ
ไม่แค่ทิ้งขยะนะ เพราะว่าเป็นเกมต้องห้าม อเมริกาเขาก็ห้ามเล่นแล้ว
จริงเหรอ
จริง มันเป็นความรุนแรงมันยิง
ก็ยังเห็นก็เล่นเล่นกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู acting เขาดู acting ไอ้มึงยิงปืนเหรอเนี่ย
แรงมันยิง
ก็ยังเห็นก็เล่นเล่นกันอยู่
ก็ยังเห็นก็เล่นเล่นกันอยู่
ไปดู
ครับกูถึงจี้นี่ไงครับนะก็อยากจะบอกท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่คิดว่าแบบเกมมันเป็นปัญหามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเด็กนะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีนะเห็นแล้วแม่งเคืองกูคันหูมากเลยตอนนี้กูเคือง